นายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธินผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้านครราชสีมาแจ้งเตือนผู้ปกครองบุคลากรในสถานศึกษาให้ระวังการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงเปิดเทอมเขาระบุเลยนะคะว่าโควิด สิบเก้า ในช่วงเปิดเทอมเนี่ยจะระบาดหนักมากๆเนื่องจากสถานการณ์ต่อเนื่องมาตั้งแต่สงกรานต์ตอนสักประมาณกลางเดือนเมษาในขณะนี้เป็นเวฟที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง และคาดว่าเดี๋ยวพอถึงเปิดเทอมค่ะก็อาจจะมีการแพร่ระบาดของเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอีก การแพร่ระบาดของเชื้อในโรงเรียนจะเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะว่าเด็กๆไปรวมกลุ่มกันไปเรียนไปเล่นอยู่ด้วยกันแล้วพวกเขามีความใกล้ชิดสนิทสนมกันอาจจะมีสิ่งของบางอย่างเป็นสิ่งของส่วนตัวแต่เด็กๆใช้ร่วมกันก็อาจจะเป็นการแพร่กระจายเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ง่ายนะคะ สำหรับในเขตสุขภาพที่เก้าค่ะอันนี้จะเป็นโซนทางภาคอีสานคุณผู้ชมคะคือตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงยี่สิบเจ็ดเมษายนพบผู้ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด รายอันนี้คือที่ป่วยโควิดและแอดมิดนะคะมีผู้เสียชีวิตด้วยหนึ่งรายพบผู้ป่วยมากที่สุดในจังหวัดนครราชสีมาโคราชเจ็ดร้อยสิบเอ็ดราย ขอให้ประชาชนระมัดระวังโรคโควิด สิบเก้า โดยการรักษาอนามัยส่วนบุคคลค่ะสวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องไปอยู่ในที่แออัดและหากมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ควรตรวจ เอ ที เค เพื่อการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อและถ้าหากมีอาการรุนแรงต้องรีบพบแพทย์ทันทีเพื่อลดโอกาสความเสี่ยง